ผู้มีเกียรติที่เคารพคะหวังว่าการแสดงชุดความรุ่งเรืองของเมืองสุโขทัยความประทับใจเป็นความทรงจำที่งดงามในใจของท่านตลอดไป ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย ชาวเกาะล้านช้างอยุธยาและผู้เล่นและขอขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยคณะผู้ดำเนินงานแสงเสียงจากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยตะเกียงไฟฟ้า สุโขทัยพลุสุโขทัยโดยอาจารย์จันยลักษณ์บุญเสริมส่ง และการจัดงานประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดสุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตลอดจนทีมงานสุโขทัยพัฒนาเมือง และอาสาพัฒนาเมืองค่ะ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, we hopefully this presentation, the glory and prosperity.